หยก ภคพลนะครับ เริ่มต้นได้ไวก็ไปได้ไกล สวัสดีครับ ผมหยก ภคพลนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปรู้จักกับ ZHULIAN ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะรู้จัก ZHULIAN กันเป็นอย่างดีนะครับ ZHULIAN เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2540 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในช่วงนั้นนะครับ ZHULIAN ถือว่าเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายหลายชั้นลึกที่มาแรง ต่อมานะครับ ZHULIAN ได้ย้ายมาที่อาคารทศพลแลนด์กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2546 และในปีพุทธศักราช 2546 ZHULIAN ได้เริ่มก่อสร้างอาคารเป็นของตัวเอง โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงเสด็จเปิดและประทานนามอาคารว่าอาคารจิรธนา และปัจจุบัน ZHULIAN ก็เข้าสู่ปีที่ 27 แสดงถึงความมั่นคงยาวนานอย่างต่อเนื่อง ที่นำโดยดร.ปิยวัฒน์ จุลจักรวงศา ประธานกรรมการบริษัท ZHULIAN ประเทศไทย ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพจากโรงงานที่มีมาตรฐานระดับสากลที่ประเทศมาเลเซียถึง 4 โรงงาน ด้วยราคาเข้าถึงง่าย แผนการตลาดชัดเจน และแผนการตลาดจะเป็นยังไง รอติดตามชม EP ที่ 4 นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ